งานติดตั้งอ่างอาบน้ำนะครับ เป็นระบบ Whirlpool Air Pool นะครับ เป็นของ Import จากแดนมังกรนะครับ ก็อันนี้เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองก็วันนี้ทีมงานภูวดลเซอร์วิสนะครับ ได้มา service ให้กับทาง คุณลูกค้านะครับ ก็เราสรุปตามที่เรานั่นไปแล้วก็คือว่าตัวนี้เราสรุปกับลูกค้าแล้วว่าตำแหน่งของลูกค้าก็คือจะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ตัวของพวกท่อ น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ เราก็จะเอามาอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนตรงนั้นนะครับ แล้วก็เราแนะนำลูกค้าไปแล้วว่าอยู่ประมาณสักแปดพันวัตต์นะครับ แล้วก็เดินท่อน้ำทิ้งไปหา joining อยู่ตรง ตำแหน่งของมุมของ terrace นะครับ แล้วก็ตัวท่อน้ำดีก็คือเราจะจ่อต่อจากด้านล่างขึ้นมานะครับ นะก็ เราคุยเรื่องความสวยงามให้กับลูกค้าแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้าเราลิงก์กับตู้ตู้ steam นะครับ นะครับ อันนี้เป็น Turkish bath นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็สวยงามนะครับ เราก็จะลิงก์กับตัวนี้นะครับ ซึ่งมีเบรกเกอร์ main อยู่แล้วนะครับ ก็ความสวยงามก็สรุปตามนี้นะครับ ก็นัดหมายกับลูกค้านะครับ เดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายให้ลูกค้า สวัสดีครับ